รายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มโซนสีสองรัก สกรกลุ่มโซนสีสองรัก เป็นสกรกลุ่มโซนที่มีภูมิประเทศ เป็นภูเขาสลับซับซ้อนกัน และมีสภาพภูมิอากาศเย็น น่าเที่ยวตลอดทั้งปี โดยมีทั้งหมด สาม อำเภอ โดยประกอบไปด้วย สกรระดับอำเภอด่านซ้าย สกรระดับอำเภอภูเรือ และสกรระดับอำเภอนาแห้ว มีการดำเนินงานในช่วงเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ สกรระดับอำเภอด่านซ้าย หนึ่ง กิจกรรม สคสปันสุข สนุกกับการเรียนรู้ กิจกรรมสกรส่งความสุขให้น้อง เพื่อบริจาคสิ่งของ อุปกรณ์การเรียน เครื่องนุ่งห่มให้กับน้องๆ ในพื้นที่ห่างไกล และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อส่งเสริมความรู้ ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เฉลิมราชบำรุง บ้านห้วยลาด ตำบลนาดี อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สอง กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ โดยร่วมจัดกิจกรรมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้ง สิบ ตำบล โดยมีการร่วมกิจกรรมเช่น เล่นเกม ตอบปัญหา การประกวดร้องเพลง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กรู้จักการแสดงออกในทางที่ถูกต้อง สาม กิจกรรมวันครู ครั้งที่ หกสิบเก้า โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สานสัมพันธ์งานวันครู ครูดี สอนดี ศิษย์ดี เรียนดี มีความสุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวัตถุประสงค์ สาม ประการ คือ หนึ่ง เพื่อประกอบพิธีระลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์ สอง เพื่อส่งเสริมความสามัคคีระหว่างครู และความเข้าใจอันดีระหว่างครูกับประชาชน และ สาม เพื่อส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่ประกอบคุณงามความดี หรือทำคุณประโยชน์ต่อการศึกษาให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน และเป็นแบบอย่างให้เยาวชนรุ่นหลังได้ยึดถือปฏิบัติตาม ณ ชั้นสอง ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา เทศบาลเมืองเลย อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย สี่ กิจกรรมการสอบกลางภาคเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อการพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานหลักสูตร โดยนำผลประเมินไปใช้การพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยแต่ละตำบลได้ดำเนินการทั้ง สิบ ตำบล ตามระยะเวลาที่ต้นสังกัดได้กำหนด และได้รับการนิเทศสนามสอบจากผู้บริหารสถานศึกษา และคณะนิเทศที่ได้รับมอบหมาย สกรระดับอำเภอนาแห้ว หนึ่ง ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาบุคลากร ภายใต้หัวข้อ การส่งเสริมการนำเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นให้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยเฉพาะการสร้างสื่อการสอนที่มีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน รวมถึงการใช้ เอ ไอ ในการออกแบบบทเรียน การประเมินผลและปรับปรุงวิธีการสอนให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล สอง ดำเนินการจัดกิจกรรม สคสปันสุข สนุกกับการเรียนรู้ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดกิจกรรม ฝึกอาชีพสำหรับประชาชนที่สนใจ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถส่งต่อความสุข โดยมอบเป็นของขวัญในเทศกาลวันปีใหม่ ณ วัดบ้านห้วยลาด ตำบลนาพึง อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย สาม ดำเนินการสอบกลางภาค ภาคเรียนที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนักศึกษา สกรระดับอำเภอนาแห้ว ทั้ง ห้า ตำบล เพื่อประเมินความรู้ ความเข้าใจของนักศึกษา ในเนื้อหาที่เรียนไปแล้วในช่วงแรก ช่วยให้นักศึกษาเข้าใจเนื้อหา สามารถวางแผน ทบทวน และแก้ไขจุดที่ยังไม่เข้าใจ ก่อนที่จะเรียนเนื้อหาในส่วนที่เหลือได้ สี่ ดำเนินการเข้าร่วมการประชุม ขยายผลผู้ประเมินโครงการ สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นต้นแบบในการประเมินสถานศึกษาในสังกัด ณ ห้องประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย อำเภอเมือง จังหวัดเลย สวัสดีครับ
รายงานผลการดำเนินงาน สกรระดับอำเภอภูเรือ ประจำเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเรียนรู้ตลอดชีวิต ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมกิจกรรมการมอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมฉลองในช่วงปีใหม่ ให้กับเด็กและประชาชน ร่วมจัดกิจกรรมตามโครงการ อำเภอภูเรือเคลื่อนที่พบกันวันพระ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ การทำขนมคุกกี้แมคคาเดเมีย ตำบลปลาบ่า จัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ การทำขนมชั้น ตำบลลาดข่าง พัฒนาบุคลากรด้านเทคโนโลยีดิจิทัล การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างเว็บไซต์ด้วย Google Sites ร่วมเป็นวิทยากรตาม โครงการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน กิจกรรมหลักที่สอง สร้างผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งมืออาชีพ กิจกรรมรองที่สอง อบรมผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งมืออาชีพ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดกิจกรรมการพบกลุ่ม และการสอบกลางภาคนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิจกรรมอื่น อื่น นักศึกษา ป.บัณฑิต สาขาวิชาชีพครู เข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สังเกตการสอนของครูประจำการ สกร ระดับอำเภอภูเรือ ร่วมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เข้าร่วมการประชุมขยายผลผู้ประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม สานสัมพันธ์งานวันครู ครูดีสอนดี ศิษย์ดีเรียนดี มีความสุข ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมจัดนิทรรศการแสดงผลงานด้านการส่งเสริมการศึกษาในการตรวจประเมินผลการปฏิบัติงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ร่วมกิจกรรมรณรงค์งดการเผาในที่โล่งทุกชนิด ลดมลพิษ ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่อำเภอภูเรือ